South of the Border West of the Sun การปรากฏตัวของหญิงสาวในคืนฝนตก ฉบับที่ฉันอ่านนั้น ผู้แปลคือคุณโตมรสุขปรีชาสำนักพิมพ์กายมารุตคำโปรยหน้าปกคือ บางครั้งแค่การมาสู่ของคนหนึ่งอาจเปลี่ยนแปลงอีกคนหนึ่งไปชั่วชีวิต เป็นคำโปรยที่ใช่ ต้องบอกว่าใช่เลยสำหรับฉันเอง ซึ่งได้อ่านเรื่องของมูราคามิเรื่องแรกก็คือเรื่องนี้ การอ่านเล่มนี้ของมูราคามิก็เหมือนเปลี่ยนโลกของการอ่านหนังสือของฉันไปอีกรูปแบบหนึ่งเช่นกัน เล่มนี้เป็นเรื่องราวชีวิตผู้ชายคนหนึ่ง การเติบโต การดำเนินชีวิต ความหมกมุ่นของเขาถึงเพื่อนสาวที่ห่างไป ซึ่งถ้าเขียนได้ไม่ดีเราผู้อ่านคงจะงงว่าแล้วฉันมาอ่านทำไมกันนะ แต่ด้วยการเขียนที่บรรยายความรู้สึกจนเราเข้าถึงตัวเอกทำให้เราเศร้าอ้างว้างไปกับตัวเอกได้อย่างดี ดังเช่นที่เขากล่าวไว้ในหน้าหลังของหนังสือว่า หนังสือเล่มนี้เริ่มต้นเรียบง่าย แต่ค่อยๆพาเราเข้าไปสู่ความลึกลับบางอย่าง เป็นความลึกลับชนิดที่ไม่อาจลืมเลือนได้ตลอดกาล